แกะยังไงอ่ะเริ่มต้นทำยังไงคะ
ปลาแกะ
อืม
ปลาแกะ
อ่ะปาแกะอ่ะหนูแกะสิแกะให้ดูหน่อยแกะยังไงคะ
แกะ
แกะเป็นเปล่าอู้
แกะอะไร
อืม มันติดหัวอ่ะโอเคโอเค
ไปติดหัว
อ่ะแกะยังไงเนี่ยพอแกะยังไงแล้วทำยังไงคะ ต้องทำอย่างนี้ได้หนึ่งเม็ดแล้วเหรอลูก ต้องขาดซะแล้ว
นี่ยารับจริงหนึ่งนะ
อ่ะทำให้เขาดูทำให้ดูกล้องดูสิ
ต้องแกะ
อืม
มาปลาใจกู อุ้ยจะตกใจหมดเลย
แกะออกเยอะๆเลยลูก
เอาไปแกะได้
อืม
อุ้ยตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
อุ้ยอีกแล้วเนี่ย อุ้ยตกใจหมดเลยป้าตกใจ
ตาดำหมดเลยลูกสาวใคร ดูโทรศัพท์
ไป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 ดู
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ
อุ้ย
หมดยัง
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
อุ้ยตกใจหมดเอ๊ะเอ๋
โอเคอ่ะ เอาไหน อันนี้ไหม
นับ
อันนี้ครับ
มีแกะให้
อ่ะเขาจะดูว่าวิธีแกะยังไงแกะให้ดูหน่อยแกะเลยไม่เป็นไรเขาถ่ายกล้องถ่ายกล้องไม่เป็นไร
ย่ายับแกะดู ไม่แกะไปอ่ะ แกะใจบน
แกะยากไหมคะ
แกะทอดก่อน
แกะยาก
ติดจำรถไก่ด้วย
อ่ะทำเดี๋ยวจะไม่เสร็จ
ไม่แกะ อุ้ย
ได้แล้วเหรอ
ไม่แล้ว
ทำไง
แกะดูนะ
อืม อ่ะทำไงต่อทำไงต่อ อ่ะทำงานจะไม่เสร็จ
ไม่ อุ้ยบ้าบ้าแกะได้
แกะได้ค่ะอ่ะฉีกทีเดียวเลยฉีกทีเดียวให้ดูหน่อยฉีกยาวๆให้ดูหน่อยค่ะ นี่ไงนี่ไงดูอยู่อ่ะฉีกยาวๆให้ดูหน่อยกึ๊บให้ดูหน่อยเร็วหนึ่งสองมาฉีกเลยโอ้ โหเยอะมากเลย
อุ้ย ตกใจ
ตกใจหมดเลยทำยังไงไม่รู้ <laughs> หมดยัง
ไม่หมด
กล้ากินปะเนี่ย
อร่อย
โอเคบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันค่ะ
บ๊ายบาย